เรียนท่านคณะศึกษานิเทศ คณะผู้บริหาร และคณะครูทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาพร คือขุนทศ วันนี้ขอนำเสนอรายงานการประเมินตนเองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนบ้านไทรงาม ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านไทรงาม คือ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านไทรงามมีคุณภาพ โรงเรียนได้มาตรฐาน เน้นกระบวนการการเรียนรู้คู่คุณธรรม นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจริง ภูมิทัศน์สวยงามน่าอยู่ค่ะ
อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีมารยาทในการทักทาย ยิ้มง่ายไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน สุขภาพดีมีสุข ร่าเริงแจ่มใส ร่างกายแข็งแรง
บุคลากรทางการศึกษานะคะ มีทั้งหมด เก้า คนค่ะ ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการ ครู และครูผู้ช่วยอย่างละ สอง คน พนักงานราชการ เจ้าหน้าที่ธุรการ พี่เลี้ยงเด็ก และครูอัตราจ้างอย่างละ หนึ่ง คนค่ะ รวมเป็น เก้า คนค่ะ ข้อมูลจำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษาของเราเปิดทำการเรียนการสอนในระดับอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวมแล้วมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบสาม คนค่ะ
ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาโดยภาพรวมของโรงเรียนบ้านไทรงามนะคะ เราประเมินไว้อยู่ในระดับดีเลิศค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นในระดับปฐมวัยนะคะ ผลการประเมินประเมินไว้ที่ยอดเยี่ยมค่ะ ซึ่งผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาของปฐมวัยแบ่งออกเป็นสามมาตรฐาน คือ หนึ่ง มาตรฐานของคุณภาพของเด็ก ประเมินไว้อยู่ที่ระดับยอดเยี่ยมค่ะ มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการอยู่ในระดับดีค่ะ และมาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ประเมินไว้ที่ระดับดีเลิศค่ะ
มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็กด้านที่หนึ่ง มีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และสามารถดูแลความปลอดภัยของตัวเองได้ เช่น กิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะ แบบบันทึกอาหารกลางวัน แบบบันทึกอาหารเสริมนม รวมไปถึงการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง และแบบบันทึกการตรวจสุขภาพของเด็กๆค่ะ
ด้านที่สอง ด้านอารมณ์จิตใจและการแสดงออกทางอารมณ์ค่ะ เช่น กิจกรรมดนตรี กิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น วาดภาพระบายสี ปั้นดินน้ำมัน ฉีกตัดปะ รวมไปถึงการฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรม หรือมารยาทไทย และที่สำคัญยังมีกิจกรรมที่ปลูกฝังนิสัยให้เด็กรู้จักการประหยัด และรู้จักการออมเงินในทุกๆวันค่ะ ด้านที่สาม ด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม เช่น การทำงานเป็นกลุ่ม การเข้าแถวส่งงาน เข้าแถวส่งการบ้าน รับการบ้าน การรอรับอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม รวมไปถึงการปฏิบัติตนตามข้อตกลงของโรงเรียนและในห้องเรียน การแต่งกายในแต่ละวัน และ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนจะให้เด็กมีเวรประจำแต่ละสี เพื่อที่จะทำความสะอาดเก็บขยะทุกๆเช้าค่ะ ด้านที่สี่ ด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ เช่น กิจกรรมเสริมประสบการณ์ การท่องกอไก่ การนับเลข เกมการศึกษา หนูทำได้ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และกิจกรรมทัศนศึกษาค่ะ ต่อไปจะเป็นการประเมินคุณภาพภายในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ผลการประเมินประเมินไว้ในระดับดีเลิศค่ะ ซึ่งระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยภาพรวมเนี่ยอยู่ที่ระดับดีเลิศ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามมาตรฐาน มาตรฐานที่หนึ่งคือ คุณภาพของผู้เรียน ประเมินในระดับดีเลิศ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ประเมินไว้ที่ระดับดี และมาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประเมินไว้ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ เราไปดูคุณภาพของผู้เรียนนะคะ ในด้านของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจะมีการส่งเสริมการอ่าน การเขียน การสื่อสาร ทั้งในตัวของภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีการส่งเสริมในเรื่องของการคิดคำนวณ ทักษะทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ รวมไปถึงการมีวิจารณญาณตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการเรียนแบบสเต็มและโครงงานค่ะ และยังมีการใช้คอมพิวเตอร์ ใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้นข้อมูล มีการสอนเซอร์สอนเพิ่มเติม หรือการสอนพิเศษเพื่อเป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็กๆค่ะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ทางโรงเรียนมีการทำกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อปลูกฝังและปลูกจิตสำนึกในการรักชาติ ศาสน์กษัตริย์ มีกิจกรรมเด็กดีศรีไทรงาม เพื่อฝึกความซื่อสัตย์สุจริต กิจกรรมหนูทำได้ ฝึกในเรื่องของการมีระเบียบวินัย กิจกรรมเดินตามรอยพ่อ เพื่อเป็นการฝึกอย่างอยู่อย่างพอเพียงและประหยัดอดออมค่ะ มีการทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน เช่น กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมวันสำคัญต่างๆ ที่ตนเองนับถือ ในเรื่องของสภาวะทางร่างกายและจิตใจ โรงเรียนก็มีการจัดกิจกรรม โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพตามองค์ประกอบ สิบ ข้อ รวมไปถึงกิจกรรมปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำประกันชีวิตและอุบัติเหตุแก่นักเรียน และยังมีกิจกรรมแนะแนวให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กนักเรียน ต่อมานะคะจะเป็นมาตรฐานที่สอง กระบวนการการบริหารและจัดการ เราประเมินไว้อยู่ในระดับดีเลิศค่ะ ด้านที่หนึ่ง มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน เช่น การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา เช่น มีการนิเทศภายใน มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรม มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และมีการประชุมผู้ปกครองทุกๆภาคเรียนค่ะ และมีการดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น การจัดกิจกรรมสนุกกับภาษา กิจกรรมคณิตคิดสนุก กิจกรรมเดินตามรอยพ่อ และยังมีการนำเอาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่อจากอินเทอร์เน็ต มาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มความสนุกสนานและเพิ่มความสนใจให้กับเด็กค่ะ การพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ทางโรงเรียนมีการจัดทำ พี แอล ซี มีการอบรมศึกษาดูงาน มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ และในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ทางโรงเรียนก็มีการจัดห้องเรียนที่สะอาดน่าอยู่ น่าเรียนรู้ปลอดภัย ในห้องเรียนมีป้ายนิเทศส่งเสริมความรู้ มีการปรับปรุงซ่อมแซมทั้งตัวอาคาร ระบบไฟฟ้า ระบบประปา รวมไปถึงขยะภายในโรงเรียนค่ะ การจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและจัดการเรียนการสอน เราก็ได้มีการนำสื่อออนไลน์ มีการใช้โปรแกรม Zoom YouTube Facebook ไลน์ มาเป็นตัวช่วยในการจัดการเรียนการสอน มาตรฐานที่สามนะคะ มาตรฐานสุดท้าย คือกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประเมินไว้ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ จัดการเรียนการสอนผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง เช่น เรามีการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน การเรียนรู้แบบสเต็มที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและได้ลงมือปฏิบัติจริงๆค่ะ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ เช่น ให้นักเรียนสืบค้นจากสื่อออนไลน์ มีการใช้อินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊ก คอมพิวเตอร์ มีการผลิตสื่อเพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และยังมีกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมแนะแนว และการเยี่ยมบ้าน ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนเชิงบวกค่ะ นะคะ ยังมีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เช่น เรามีการวัดและประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลายตามสภาพจริงค่ะ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อที่จะได้พัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน เช่น กิจกรรมการจัดทำ พี แอล ซี มีการแจ้งผลการวัดและประเมิน แก่ผู้เรียนและแก่ผู้ปกครองของนักเรียนเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ